ถ้าพลาดท้องตอนวัยเรียนเนี่ยควรจะเปิดใจบอกผู้ปกครองว่ายังไงดีคะคุณหมอมีคำแนะนำไหมคะ
ชวลีแปลกใจมากเลยน้องตังเมื่อวานนี้เอง
ค่ะ
มีน้องอายุ17บอกว่าประจำเดือนขาด3เดือน
อืม
แล้วแฟนมาก็อายุ17เหมือนกันคือถามเขาแล้ว ว่าหนูอายุเท่าไหร่ก็อัลตราซาวด์ดูเด็กเนี่ย14สัปดาห์ก็คือ 3เดือนเศษ
โอ้ ค่ะ
ชวลีก็เขาก็มาซาวด์ดู ชวลีนี่ไม่แบบเราก็ใจไม่ค่อยดีเนาะเราก็ถามเขาว่า
อืม
หนูบอกคุณแม่หรือยัง
ค่ะ
นะคะเขาบอกว่าบอกแล้วค่ะ
อืม
โอ้โหนี่มันคนละสมัยกับเรานะน้องต่างบอ่กแล้วค่ะแล้วคุณแม่ว่าไงคุณแม่มาให้มาอัลตราซาวด์แล้วก็เดี๋ยว
คะ
คงจะฝากท้อง
ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปบอกคุณแม่ก่อนว่าท้องเท่าไหร่แล้วคุณแม่คงพาฝากท้องแต่เดี๋ยวหนูจะฝากท้องตอนปิดเทอม
อืม
เอาแล้วจะปิดเทอมเมื่อไหร่บอกปิดสิ้นเดือนนี้สิ้นเดือนมีนา
ค่ะ
โอ้นี่มันคนละสมัยน้องต่าง
เออจริงค่ะ
แล้ว ที่น่าสนใจคือเราฟังปุ๊บเราก็โล่งอกว่า ดีเด็กไม่ไปแอบทำแท้งที่ไหนแล้วฝ่ายชายก็
ก็มาด้วยอืมค่ะ
บอกฝ่ายชายเรียบร้อย มาด้วย นะคะแล้วเด็กเดี๋ยวนี้โตเนาะฝ่ายชาย17นี่ตัวเบ้อเร่อเลยนะคะ
ค่ะ
ถามก็ฝ่ายชายบอกพ่อแม่เขาแล้วฝ่ายหญิงก็บอกพ่อแม่แล้ว
อ
แล้วก็คือเราก็ไม่รู้ว่าพ่อแม่เขาคิดยังไงเนาะแต่ว่า
ืม
เขาก็บอกให้ฝากท้องตอนที่โรงเรียนปิดเทอมที่สำคัญน้องตัง
ค่ะ
เขาขอใบรับรองแพทย์เพราะวันนี้มาตรวจเนี่ยต้องลาโรงเรียน
อ๋อ
จาวลีถามว่าเขียนว่าหนูท้องได้ไหมคะเขียนได้เลยค่ะคุณหมอ
อืม ค่ะ
แสดงว่าโรงเรียนก็เปิดกว้างก็คือจริงๆมีพระราชบัญญัติการตั้งครรภ์ในวัยรุ่นนะคะแสดงว่าโรงเรียนปฏิบัติตามจริง
ค่ะ
เดิมนี่นะน้องต่างถ้ามาตรวจเนี่ยหรือมาคลอดก็ตามนะคะขอใบรับรองแพทย์พ่อแม่จะบอกว่าขอให้เขียนอย่างอื่นได้ไหมคุณหมอ
อืม
เขียนหลีกเลี่ยงอย่างอื่นมาคลอดเนี่ยบางทีก็ขอพักแค่สัปดาห์เดียวเพราะว่า
ค่ะ
ไม่ได้บอกที่โรงเรียนไว้ก็ให้เขียนเป็นอย่างอื่นไป เราก็เขียนเป็นอย่างอื่นให้นะคะแต่นี่มาบอกว่าคุณหมอเขียนได้เลยค่ะชวลีก็เขียนว่าตั้งครรภ์14สัปดาห์ได้มาตรวจ ครรภ์จริง
อา
สมควรลาพัก วันนี้ที่มาตรวจนี่ก็เป็นนิมิตใหม่นะน้องต่างที่ว่าพ่อแม่ยอมรับแล้วก็
ค่ะ อืม
ดังนั้น นะคะเราไม่ได้หัวเดียวกระเทียมรีบน้องตัง
อืมๆค่ะค่ะ
เรามีพ่อแม่เรามีคนที่รักนะคะและบางทีฝ่ายชายก็รักด้วยนะน้องตังฝ่ายชายก็รักและรับดังนั้นเวลาท้องในวัยเรียนนะคะ
อา
ก็บอกคนที่เรารักและรักเรานะคะเขาจะหาทางให้เองนะคะ
อืม ค่ะ
อีกอันหนึ่งก็คือ อย่าไปคิดอะไรด้วยตัวเองนะคะน้องยังอายุน้อยยังไม่บรรลุนิติภาวะนะคะ
ค่ะ
คือปัจจุบันมันมีกฎหมายทำแท้งออกมาบอกว่าหญิงทำแท้งตนเองนะคะทำให้ตนเองแท้งลูกไม่ผิดกฎหมายแต่ว่ามันอาจจะเกิดอันตรายนะคะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเวลาน้องตั้งครรภ์ปุ๊บนะคะน้องอย่าคิดว่าไม่มีใคร
อืม อืม
อีกแล้วในโลกนี้ที่จะเข้าใจน้องไม่ใช่นะคะ ผู้ใหญ่เนี่ยเกิดมาก่อนน้องอาบน้ำร้อนมาก่อนนะคะ ล้วนหาทางออกให้ได้นะคะ ถ้าไม่มีทางออกจริงๆ
ค่ะ
ต้องยุติการตั้งครรภ์ก็ขอให้เป็นการยุติการตั้งครรภ์ที่ปลอดภัย
อืม
และป้องกันการตั้งครรภ์ครั้งต่อไปนะคะ จะได้ไม่เกิด
ค่ะ
ให้ตรงนี้เป็นบทเรียน ฉะนั้นสรุปว่าเวลาท้องนะคะ ก็นะคะ อย่าคิดว่าตัวเองอยู่คนเดียวในโลกนี้จริงๆแล้วนะคะ
อืม
รายการเรานี่พูดตลอดน้องต่างเนาะ
ค่ะ
เรื่องของการป้องกัน
นั่นคือสำคัญที่สุดเลย
ใช่ๆ
อืม
แล้วก็มีนะคะ มีคนหนึ่งเขาท้อง แล้วแม่เข้ามาด้วย คือเด็กเด็กนี่อายุ18 ปี
ค่ะ
เขาบอกแม่ว่าเขาอยากได้ลูก
อ๋อ
คือเขาแม่เขาไม่รับฝ่ายชาย แต่ฝ่ายหญิงเขาบอกว่าอยากได้ลูก
อืม
เป็นลูกคนเดียวของแม่ด้วยนะคะ
ค่ะ
เป็นที่น่าสนใจมากเพราะแม่เขาบอกว่า ชวลีก็เลยขอคุยกับแม่เขาส่วนตัว แม่เขาเลยบอกว่า จริงๆแม่เนี่ยบาป แม่บอกเขาไปเอาเด็กออกเลย เพราะฝ่ายชายก็ดูไม่ค่อยรับผิดชอบ
อ๋อ
แต่เขาบอกเขารักลูกของเขาในท้องนี่แหละ แล้ว
อืม
รุ่นเด็กอย่างเงี้ย หมอว่าไหม ว่าถ้าเขาไม่ตั้งใจให้ท้องเขาไม่ท้องหรอก มันมีวิธีคุมมากมาย
อืมอืม
ฉะนั้นส่วนใหญ่ที่ท้องนี่มันตั้งใจทั้งนั้น
ค่ะ
นี่เป็นความคิดที่ชวลีเพิ่งรู้เพราะชาวบ้านเป็นคนพูดเอง
อืม
นะคะ ดังนั้นถ้าเรายังไม่พร้อมจะท้อง ทั้งฝ่ายหญิงฝ่ายชายยังไม่พร้อมที่จะดูแลเด็ก คุมนะคะน้องต่างเนาะ
อืม
นะคะ คุมไม่ทัน 5 วันพบหมอยังทันนะคะ
ค่ะ
7 วันพบหมอก็ยังทันนะคะ ในการคุมกำเนิดหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ
อืม อ่ะน้องๆก็ต้องมีทางออกอย่างแน่นอนแต่เมื่อกี้ keyword หรือว่าหัวใจสำคัญเลยนะคะถ้าหากว่าปัญหาเกิดพลาดตั้งครรภ์ขึ้นมาเหมือนที่กรณีที่ถามมาเนี่ยนะคะก็ต้องบอกคนที่เรารักและบอกคนที่รักเราให้หาทางออกช่วยเราด้วยนะคะการคิดคนเดียวบางทีมันก็อาจจะทำให้เราคิดผิดคิดถูกหรือว่าอาจจะส่งผลร้ายตามมาทีหลังก็ได้นะคะเคสอย่างที่คุณหมอยกตัวอย่างมาก็ถือว่าเป็นเคสที่ดีมากๆเลยนะคะที่สำคัญเหมือนที่เราคุยกันตลอดว่า ถ้าไม่ให้เกิดขึ้นดีที่สุดปัญหานี้ไม่ควรเกิดขึ้นดีที่สุดแต่ถ้าเกิดขึ้นมาแล้วก็ต้องหาทางออกที่เหมาะสมด้วยนะคะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนด้วยนะคะเดินไปบอกเลยค่ะยังไงก็หาโอกาสดีๆนะคะบอกยังไงก็ต้องบอกนะคะเพื่อหาทางออกร่วมกันกับครอบครัวนะคะ
สมมติน้องต่างเป็นวัยรุ่นเราท้องเนี่ย
อืม
เราก็กลัวพ่อแม่รู้
ใช่กลัวจะถูกเหมือนทำผิดนะคะก็กลัว
เราควรจะบอกพ่อ ควรจะใช้คำพูดว่าอย่างไรบอกแม่ น้องต่างลองคิดว่าถ้าน้องต่างท้องน้องต่างจะบอกแม่ว่าไงใช้คำพูดว่าอะไร
ต่างก็คงจะคิดแล้วคิดอีกแต่สุดท้ายก็คงจะต้องบอกเขาแล้วค่ะคงจะบอกว่าต่างต้องการความช่วยเหลือต่างท้องต่างก็คงจะบอกตรงๆอะค่ะเพราะว่าก็ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันให้ช่วยหน่อยว่าจะหาทางออกยังไงแต่ว่าเราก็คงจะ
อืม
ในวินาทีนั้นต่างก็ไม่มั่นใจว่าตัวเองจะคิดยังไงแต่ว่าต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยคิดด้วยก็จะบอกว่าขอความช่วยเหลือว่าช่วยหนูหน่อย ว่าหนูจะควรทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่รู้ว่าเหมาะสมหรือเปล่า
อืม ค่ะ จริง ใช่ใช่คือพ่อแม่จะช็อก
อืมช็อกหรือว่าเราเนี่ยอาจจะโดนพ่อแม่ต่อว่ามาก็ได้แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
<laughs> ต่าง เออเออ ฉะนั้นเราอาจจะใช้คำพูดว่าแม่ประจำเดือนหนูไม่มา
อืม อ่า
ใช่ค่ะ
ก็ปูไปอย่างงี้ก่อนอืม
คือจริงๆก็คือ ใช่ๆการสื่อสารเนี่ยนะคะ มันได้ผลสุดท้ายมันเหมือนกันน่ะค่ะแต่มันจะพูดยังไงที่ให้เขายอมรับนะคะให้เขาแบบไม่ช็อก
อืมๆ
คือพ่อแม่แบบเดี๋ยวนี้พ่อแม่มีลูกคนเดียวน้องตัง
<laughs> ค่ะ
แล้วก็หวังลูกมากเลยไปรับไปส่งไปรับไปส่งนะคะ ฉะนั้นก็สิ่งที่จะบอกเขานิ่มๆก็คือบอกว่าเอ๊ะคุณแม่คะประจำเดือนหนูมันขาดไป
อืม อืม
นะคะ อันนี้แหละเราทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ก็ได้นะคะเดี๋ยวคุณแม่ก็จะพาเราไปหาหมอเอง
ค่ะ อาๆๆๆ
แล้ว หมอก็จะเป็นคนบอกคุณแม่เองนะคะและก็ตอนที่ก่อนที่คุณแม่จะไปหาหมอคุณแม่ก็จะต้องคิด คิดซ้ายคิดขวาก็จะเริ่มเตรียมความรู้สึกเนาะ
อาๆๆ
เออ เออฉะนั้นชมรีว่าปัจจุบันเนี่ยถ้าเรามีปัญหาเราก็สื่อสาร
ค่ะ
ทางอ้อมๆได้นะคะแล้วผู้ใหญ่แน่นอนค่ะแค่เราบอกประจำเดือนขาดผู้ใหญ่ต้องไปแล้วว่าคิดแล้วว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้น
อืม อา
ต้องไปสืบแล้วไอ้มันมีแฟนไหมอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่บางทีเราก็สามารถบอกอ้อมๆได้นะคะ
<chuckles> ค่ะ อันนี้ก็ต้องลองดูว่าที่บ้านเนี่ยความสัมพันธ์ของระหว่างเรากับคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็เป็นเรื่องที่
ต้องรู้แหละว่าจะต้องพูดยังไง เชื่อว่าลูกๆถ้าหากเกิดปัญหาก็ต้องรู้แหละว่าจะเข้าทางคุณพ่อเข้าทางคุณแม่ต้องพูดยังไงอืม
ใช่ๆ แต่ปัญหาคือน้องตังก็คือบางทีอยู่กับตายายปู่ย่าตายายแล้วไม่กล้าบอกแล้วปู่ย่าตายายเนี่ยไม่รับแน่นอนโดยเฉพาะปู่ย่าตายายดูแลเราแล้วพ่อแม่อยู่กรุงเทพอยู่เมืองนอก
อ๋อ ค่ะ อา
เออ ทำไงปรากฏว่าเขาทำไงรู้ป่ะน้องตังเขาไปบอก
ค่ะ
เพื่อญาติที่สนิท
ค่ะ
ญาติสนิทกลับมาบอกเองหรือบางทีญาติสนิทโทรไปหาพ่อแม่เลย
อืม ค่ะ
ก็คือปู่ย่าตายายอาจจะไม่ค่อยทันสมัยแล้วก็คือรับไม่ได้ถ้าบอกแกแกตายแน่นะคะ
<chuckles> ค่ะ
ฉะนั้นเราก็จะมีวิธีที่สื่อสารและบางคนนะน้องตัง บอกครู
อืม
โอ้โฮสุดยอดแล้วครูก็ดีมากเลยครูก็พาไปตรวจตรวจเสร็จครูไปหาพ่อแม่ซึ่งเรียกว่าครูปัจจุบันเนี่ยนะคะไม่ใช่ผู้ให้ความรู้อย่างเดียวนะคะดูแลสวัสดิภาพความทุกข์ความสุขด้วยหรือบางคนบอกเพื่อน
ค่ะ อืมๆๆ
ก็ได้เรื่องเหมือนกันสรุปว่าเรามีปัญหาเราอย่าเก็บไว้คนเดียวค่ะบอกคนที่เรารักและรักเราอันนี้เป็น
ค่ะ
keyword สำคัญนะคะ
ค่ะสำคัญจริงๆค่ะ
ก็เลยมากลับ ใช่ น้องต่างพูดเรื่องนี้ต่อหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ บางคนเนี่ยไม่รู้จะบอกใครจริงๆคุณหมอคะหลายคนเลยบอกชูรักชูรสอันนี้เราก็ช่วยกันแก้นะมีปัญหาก็ส่งเข้ามาได้นะคุณหมอไอ้เรื่องท้องเนี่ยหลายๆคนก็ปรึกษามาเหมือนกันว่าตั้งท้องแล้วทำยังไงดีนะคะเราก็ต้องดูบริบทของแต่ละคนไปก็แนะนำกันไปถ้าหากว่าไม่มีใครจริงๆในโลกใบนี้คุณรู้สึกคนเดียวจริงๆเนี่ยก็ติดต่อเข้ามาที่ชูรักชูรสเนี่ยแหละนะคะก็ยังไงก็มีแต่ความปรารถนาดีแล้วก็เป็นเพื่อนทุกคนอย่างแน่นอนนะคะส่งเข้ามานะคะ อา
ใช่ค่ะส่งมานะคะพูดคุยมาทาง
ค่ะ
LINE นะคะทางแชตหรือว่าโทรศัพท์เข้ามาใช่ไหมน้องตั๋งเนาะ
<chuckles> ได้เลยค่ะหลายๆช่องทางเลยยินดีรับฟังทุกปัญหาค่ะ
เรียกว่า รับโทรศัพท์ทั้งคืนหรือเปล่า
<laughs> ใช่ค่ะ <chuckles> เออ
ยาบำรุงร่างกาย เนตรนาคราช บำรุงกำลัง บำรุงโลหิตแก้ปวดเมื่อย ได้ประโยชน์ดีๆทุกวัน ปรับสมดุลและบำรุงร่างกายด้วยสุดยอดสมุนไพรกว่า 11 ชนิด โพลีเฮิร์บ Pass on Happiness ส่งต่อความสุขสู่ทุกคน สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223